โอเคครับ สวัสดีครับ ผมฟุก Fast to Fly นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ ที่มีอยู่ในร้านผม แล้วผมก็คัดแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ขายดีประจำร้านนะครับ แล้วก็ไล่เรียงราคากันมานะครับ ซึ่งราคาสุดท้ายเนี่ยเป็นราคาที่ Amazing แล้วก็ว้าวมากนะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่า หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าคุณเลือกแบรนด์ที่ดีเนี่ย มันมีเทคโนโลยีในการทำมีต้นทุน มีสสาร additive ประจำของแต่ละคนแต่ละสูตรที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในการที่จะผลิตสินค้าพวกนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Fast to Fly นะครับ จึงเลือกสินค้าดีมีคุณภาพและมีชื่อเสียงเข้ามาจำหน่าย ไม่ใช่ยี่ห้อหมูหมากาไก่ ที่มาทำตลาดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บหรือสั่งกรอกในประเทศนะครับ เราเลือกจากแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีตัวตนจริงๆในประเทศไทยนะครับนะครับ อย่างเช่นยี่ห้อแรกนะครับ x1r ครับผมนะฮะตัวนี้นะครับก็ได้รับรองจากองค์การ NASA ด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่แบบเขาเรียกว่าอยู่ในเมืองไทยมาผมว่ามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะเกือบเกือบยี่สิบ ปีนะครับ ราคาก็จะเสนออยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับหัวเชื้อ x1r หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ พวกนี้สามารถใส่ได้ทั้งเครื่องเบนซินดีเซลรถติดแก๊สนะครับรถใช้งานหนักหรือเครื่องจักรเครื่องยนต์เรือนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับผมอ่ะถัดมาครับ torco ครับ เอ็ม พี แซด Racing Engine Oil Additive นะครับผมตัวนี้จะมีสูตรพิเศษของทาง torco คือสาร เอ็ม พี แซด นะครับ ช่วยเพิ่ม power ก็คือ horsepower ก็คือแรงม้าแล้วก็ torque ด้วยนะครับอ่าเสนอราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ ถัดมาครับเป็น Wise Racing Oil Additive นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็มีส่วนผสมของพาราฟินกรุ๊ปสี่นะครับ แล้วก็เอสเตอร์อยู่นะครับ ถัดมาครับเป็นของ wakos ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีส่วนผสมของตัวเซรามิกอยู่นะครับ หนึ่งกระป๋องต่อรถ หนึ่ง คันนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ บาทครับครับผม Redline ครับ Engine Oil Break In Additive นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับรถเล็กนะ ใส่ได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ Additive ล้นๆ อยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมอ่าถัดมานะครับ แบรนด์ยอดนิยมครับ omega นะครับ เก้าสิบเก้า อี อันนี้คือ Original Pack นะครับ จากออสเตรเลียนะครับผมครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งกระป๋องรถเล็กใส่ได้ สาม ครั้งเลยนะครับ ก็มีส่วนผสมของพาราฟินกรุ๊ปสี่นะครับ ถัดมาครับโมตี้ครับ Engine Oil Additive นะครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของพาราฟินกรุ๊ปสี่แล้วก็เอสเตอร์กรุ๊ปห้านะครับ เอ็ม หกห้าศูนย์ เสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถัดมาครับผมเป็น omega สามร้อยครับ เอ็ม โอ เอส Additive นะครับผม omega สามร้อย ตัวนี้นะครับผมก็มีส่วนผสมหลักๆคือพาราฟินกรุ๊ปสี่นะครับถัดมาครับตัวนี้จะเน้นเรื่องของการปกป้องนะครับสำหรับแบรนด์นี้ Liqui Moly ครับ Moto Protect นะครับตัวนี้ ใส่แล้วเนี่ยอยู่ได้นานถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับอ่า ถัดมาครับของ Liqui Moly เช่นเดียวกันครับผมตัวนี้เป็นตัว Ceratec ครับ Ceratec ตัวนี้นะครับพอเวลาเข้าไปเคลือบพื้นผิวแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นเซรามิกนะครับพื้นผิวเป็นเซรามิกตัวนี้เคลมอยู่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม ถัดมาครับเป็นของยี่ห้อ xado นะครับอยู่ที่ประเทศยูเครนนะครับซึ่งตอนนี้ผมหยิบมาด้วยกันสามตัวนะครับผมตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับรถยนต์ใหม่ครับผม เอ เอ็ม ซี New Car นะครับก็คือรถที่ซื้อมาใหม่ป้ายแดงนะครับวิ่งยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับทำไม xado ถึงแพงอ่ะผมมาไล่เรียงอย่างนี้ดีกว่าสำหรับแบรนด์นี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยมันคือพื้นฐานเดียวกันก็คือว่า มีสาร Revitaligen อยู่นะครับผม สาร Revitaligen คืออะไร สาร Revitaligen คือ สารที่เข้าไปเคลือบเครื่องยนต์นะครับแล้วก็แปรสภาพตัวเองเนี่ยเป็นพื้นผิวเหล็กนะครับผมตรงเนี้ย ผลิต และเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะในยูเครนนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันเกิดจากว่า บริษัทเนี่ยเขาได้ไปทำพวกเครื่องขุดเจาะนะครับแล้วก็ค้นพบแร่ธาตุอันหนึ่งซึ่งปกติหัวเจาะเนี่ยมันจะมีชั่วโมงเจาะอยู่นะครับสมมุติว่าสามร้อยชั่วโมงหัวเจาะจะพังแต่มีสองหัวเจาะเนี่ย ที่มันไม่มีปัญหาเลยแล้วก็มี lifetime ที่ นานกว่าปกติเขาก็เลยไปเจอแร่ตัวนี้ครับคือแร่ Revitaligen นะครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับมันก็คือเป็นตัวที่ใส่รถทั่วไปนะครับก็มีสารประกอบคือสาร Revitaligen เหมือนกัน เอ เอ็ม ซี นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ทำมาสำหรับรถ เอส ยู วี นะครับผมซึ่งเสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่า แล้วก็มาถึงพระเอกตัวสุดท้ายของเรานะครับ เอส โอ ดี วัน Plus ครับผมตัวนี้นะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับขนาดหนึ่งลิตรนะครับเสนอราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับถูกต้องครับฟังไม่ผิดครับ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ผมจะบอกว่า มันสามารถผสมได้เยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นสมมติ น้ำมันรถเราแค่สี่ลิตรเนี่ยเราผสมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแค่ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะฮะของตัว หัวเชื้อตัวนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังสามารถผสมกับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที Dual Clutch หรือแม้กระทั่งพวกเกียร์ระบบเกียร์ธรรมดานะครับเฟืองท้ายพวงมาลัย power รวมถึงรถ แอล พี จี ด้วยครับนี่แหละครับทำไมถึงแพงนะครับ ทำไมถึงมีราคาที่ย่อมเยานะครับเพราะว่าเขาทำและถูกออกแบบมาตามวัตถุดิบที่เขามี และสูตรที่ไม่เหมือนใครนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ถูกใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับผม แล้วก็ทางเราจะผลิตคลิปวิดีโอดีๆ อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ เพื่อให้ความรู้กับลูกค้าครับผม ขอบพระคุณมากครับ